สำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูหนัง ดูซีรีส์หรือแม้แต่ดูอนิเมะจากต่างประเทศนะครับ ผมขอแนะนำ UpperVPN นะครับ จะเป็น VPN ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถไปดูคอนเทนต์ต่างๆ จากต่างประเทศได้ บางทีคุณเห็นผมรีวิวแล้วคุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันดูไม่ได้นะในแอปเรา เพราะว่าคุณยังไม่ได้ต่อ VPN ไง ผมขอแนะนำนะครับ อันเนี้ยสามารถโหลดได้ฟรีนะครับ ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นะครับ เวลาคุณโหลดมาปุ๊บ คุณก็ Connect เลยครับผม มีทั้งแบบฟรีนะ หรือแม้แต่แบบพรีเมียมนะครับ ก็จะไม่มีโฆษณาด้วย แล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์มากขึ้นนะครับ แล้วเน็ตก็จะแบบไหลปื๊ดไหลปื๊ดอะดูอะไรไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับ ขอแนะนำเลยนะทุกคน UpperVPN ครับผม สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวต่อนะ หลังจากที่ผมสรุป EP 1-4 ไปนะครับ ผมจะมาสรุป EP ที่ 5-8 ต่อนะครับ ในซีรีส์ชุด House of the Dragon EP 5 เปิดฉากมานะครับ เดมอนก็จัดการลีอาลอยส์นะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของตัวเองนะ ไอเดมอนมันก็บอกว่าเนี่ย คนไม่สวยไม่สวย แต่พอเราเห็นจริงๆเขานางก็น่ารักนะ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ โดนก้อนหินทุบไปนะ แล้วตัวของพวก king ทั้งหลายเนี่ยครับเขาก็พา รานิร่ามานะ มาเหมือนมาสู่ขอทำไมต้องเอาผู้หญิงมาสู่ขอวะนะครับ มาสู่ขอเรนอร์นะครับ เอาเรนอร์ไปงานแต่งนะ ก็ทั้งคู่ก็เหมือนคุยกันแหละ ก็รู้ความจริงว่าจริงๆเรนอร์เนี่ยเขาเป็นแบบ LGBT ใช่ไหม เขาไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ แต่ว่ารานิร่าก็บอกก็ไม่เป็นไร ก็เราก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง เราก็เหมือนแต่งงานเป็นหน้าที่นะครับ ส่วนเซอร์คริสตันโคเนี่ยครับก็อกหักนะแบบสะเทือนใจทำไมถึงทำกับเราแบบนี้นะครับ เป็นฉากที่เป็นจุดเปลี่ยนนะ ให้จากเซอร์คริสตันโคนะครับ เป็นเซอร์คริสตันแทนนะครับ <laughs> เป็นคอวยอแทนนะครับสำหรับเซอร์คริสตันเนี่ย ก็ EP นี้เนี่ยมันจะเป็นฉากสำคัญนะครับ ก็คือตอนงานแต่งนะ มีงานแต่งขึ้นมานี่รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เลยนะครับ งานแต่งในเรื่อง Game of Thrones นี่นองเลือดทุกครั้งนะ แล้วครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะราบรื่นหรือเปล่านะครับเขาก็แบบมาฉลองกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ Night of Kissing เนี่ยครับ คนที่เป็นคู่รักนะครับ คู่นอนคู่รักเนี่ยกับเรนอร์เนี่ย ก็อยู่ดีไม่ว่าดีมันก็ไปคุยกับคริสตันโคซะงั้นนะครับ ไปเหมือนไปขู่ๆเขาอะสุดท้ายก็โดนซัดจนหน้าแหกนะครับ หน้าแหกนี่คือไม่ใช่แค่แบบเย็บแล้วหายนะ คือหน้าแหกแบบหน้าหายไปครึ่งหน้าเลยนะครับ ก็คือตายเลยนะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยคริสตันก็ไปเข้าไปอยู่กับอาริเซนนะครับ เพราะว่าอาริเซนเขาจะฆ่าตัวตายแล้วแหละ เหมือนอาริเซนมาห้ามไว้ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นความช็อกๆไปนะ ส่วนเรนอร์กับเรนอร์กับรานิล่าก็แต่งงานกันนะครับ กันแบบว่าแต่งไปเถอะให้มันจบๆไปนะครับ ก็จบ EP นี้ไปนะ ส่วน EP ต่อมานะครับ ก็มีการ time skip นะครับ จะเห็นว่าเปลี่ยนนักแสดงแล้ว ก็โตขึ้นนะครับ ใช้นักแสดงชุดใหม่ เริ่มมาที่ฉากของรานิล่าเนี่ยกำลังคลอดลูกนะครับ เป็นฉากที่ทุกคนแบบโอ้ลุ้นมากนะ มันอะไรมันจะน่ากลัวขนาดนี้นะครับ แล้วก็ เอาลูกไปให้ควีนดูนะครับควีนก็แบบโอ้ย bitch เหลือเกินนะครับแล้วก็เอามาเจอกับครอบครัวนะก็จริงๆมี2คนแล้วแหละที่โตมาแล้วนะครับแต่ว่ามันดูแปลกๆนะทำไมมีลูกกับเรนอร์ แล้ว ทั้งสองคนก็หัวทองนะหรือแม้แต่พ่อเนี่ยก็เป็นผิวดำ นะครับทำไมลูกออกมามันไม่น่าใช่นะครับทุกคนก็แบบเล่าแบบล่ำลือกันว่ามันใช่หรือเปล่านะครับแล้วก็ตัดมาที่ ตัวของราริสตรองนะครับเขาก็เหมือนมาคุยกับควีนแหละ ว่าเอาไงดีควีนก็บอกบ่นคิดถึงพ่อนะเพราะว่าออโต้เนี่ยโดนปลดไปใช่ไหมครับไม่ได้เป็น Hand แล้วนะส่วน ตัวของสตรองเนี่ยคนอื่นนะถ้าไม่นับตัวของ ลาริสเองเนี่ยก็ไปเข้าอยู่ฝั่งของราเนล่าหมดนะสุดท้ายก็ ไปวางแผนชั่วร้ายกันนะครับ เป็นการเผานะครับตายหมดเลยนะทั้งพ่อทั้งพี่ชายนะครับแม่งสุดจัดจริงๆนะคือเพื่อเอาใจควีนนะครับสุดท้ายก็เหมือนจะได้เป็นคนใหญ่คนโตแหละไอ้ตัวเนี้ยตัวร้ายสุดเลยนะครับส่วนอีกความเศร้าหนึ่งก็เป็นเรื่อง ของเลดี้เลน่านะครับเลน่าวาเลเรียนเนี่ยที่แต่งงานกับเดมอนไปใช่ไหมไปใช้ชีวิต หลีกหนีการเมืองไปนะครับสุดท้ายก็ตอนคลอดลูกก็คลอดไม่สำเร็จนะครับนึกถึงตอนที่วาริสเขาต้องตัดสินใจเลยนะว่าจะอยู่จะไปนะครับสุดท้ายก็เลน่าก็ตัดสินใจนะครับเพราะว่าลูกคลอดไม่ได้แล้วถ้าผ่าก็ตายแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยไปให้มังกรเผาตัวเองตายนะครับเป็นฉากแบบเศร้าๆไปนะส่วน EP ต่อมานะครับพอเริ่มต้นมาเนี่ย EP ที่7นะครับก็เป็นฉากงานศพนะ เด็กๆทุกคนนะครับญาติพี่น้องก็เสียใจกันนะครับก็ดามใจกันด้วยการที่ตัวของเดมอนกับราเนล่าเขาก็ไปอาซาบะเฮยกันนะครับกลายเป็นว่าอ้าวโอเคโอเคคือเขาโสดแล้วไงเดมอนก็โสดแล้วนะครับส่วนไอตัวของเอมอนเนี่ย ก็ไปได้มังกรครับหลังจากที่โดนญาตินะครับโดนเขาเรียกว่าไงโดน ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยแกล้งนะครับแม้แต่พี่น้องตัวเองก็แกล้งนะเอาหมูมาแซวนะครับ แบบเขาไม่มีมังกรไงเป็นของตัวเองมังกรมันไม่ฟักนะครับก็เลยไปได้มังกรของเลน่านะครับที่ เขาเหมือนเขาตายไปแล้วอ่ะเขาก็มีการสืบทอดมังกรต่อนะครับแล้วฉากนี้มันก็มี เกิดเหตุการณ์เด็กทะเลาะกันนะครับแต่มันค่อนข้างรุนแรงตรงที่ว่า พอมีของมีคมเข้ามาเกี่ยวด้วยก็ไปปาดตาเอมอนนะครับ ตาหายไปข้างนึงนะครับก็เหมือนเป็นแผลใจนะอลิเซนนี่ไม่ยอมเลยนะตอนที่ คุยกันนี่คือแบบไม่ยอมนะควีนจะเอาตาคืนนะครับสุดท้ายก็ไปบาด ตัวของรานิล่านะครับแล้วก็จับแยกกันนะครับสุดท้ายก็เลยโอเค งั้นเดี๋ยวต่างคนต่างอยู่นะ ส่วนตัวของเดมอนกับรานิล่าเนี่ยหลังจากที่ไปอาซาเบเฮยกันใช่ไหมครับเขาก็ต้องวางแผนว่าเอาไงดีนะเราเนี่ย ถึงแม้เราจะคบกันได้นะแต่เราแต่งงานกันไม่ได้นะครับเพราะว่ารานิล่าเนี่ยยังมีคู่ครองอยู่นะครับ ก็เลยวางแผนกันนะเพื่อจะ ฆ่าตัวของเรนอร์นะตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยมึงจะฆ่าจริงเหรอวะสุดท้ายคือเป็นแผน คือแกล้งว่าเรนอร์เนี่ยตายนะครับให้มันมีพยานเห็นด้วย แล้วก็ให้เห็นศพเนี่ยให้แบบเผาไหม้ไปเลย สุดท้ายแล้วเรนอร์เขามีชีวิตรอดครับก็โกนหัวแล้วก็พายเรือนะครับน่าจะหนีข้ามทวีปไปเลยไปอยู่ในประเทศที่ เปิดกว้างเสรีมากกว่านะครับให้ LGBT เปิดเผยได้นะเขาคงไม่อยากมีชีวิตอย่างนี้แหละที่โดนบังคับนะครับให้แต่งงานอะไรอย่างนี้นะ ก็จบ EP ไปครับส่วน EP 8ครับเปิดมา ผมนี่งงเลยครับอ่ะผ่านไป6ปีแล้วเหรอเร็วเร็วเร็วจังเลยนะครับและนี่ก็มาทราบข่าวนะครับว่าคอริสเนี่ยสามีตัวเองเนี่ยตายแล้วนะครับทำให้เนี่ย ต้องมาคุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวใครจะมา ขึ้นเป็นคนที่ครองบัลลังก์ของ Driftmark ใช่ไหม ก็มี3ฝ่ายนะคุยกันคือน้องชายของคอริสนะครับผมไม่พูดชื่อแล้วกันเอาเป็นน้องชายมาเอาง่ายๆแล้วก็มีตัวของ ลูกของไรเนล่านะครับแล้วก็มันก็เหมือนเป็นแบบแตกฝั่งกันเนาะว่าเราจะแบบเข้าฝั่งไหนดีนะครับเพราะว่าตอนนี้แรนิสก็ไม่ชอบไรเนล่าเพราะคิดว่าตอนที่เรนอร์ตายเนี่ยเป็นคำสั่งของเรเนล่าแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรนอร์ตายเขาจะได้ไปแต่งงานกันใช่ไหมประมาณนั้นนะครับตอนนี้ทุกคนก็เลยแบบกลับคืนสู่เหย้าครับ แล้วตัวของเรเนล่ากับเดมอนก็ไปเยี่ยมนะครับไปเยี่ยมพ่อหรือว่าเยี่ยมพี่ชายของตัวเองนะก็เห็นสภาพว่าโอ้ยตอนนี้คิงคือไม่ไหวแล้วนะครับคิงคือกลายเป็น Walking Dead แล้วคือเหมือนซอมบี้แล้วนะครับสภาพไม่ไหวแล้วแล้วยิ่งเจ็บยิ่งปวดเนี่ยก็ต้องให้ดอกป๊อปปี้เขานะครับแล้วพอเขาให้ เนี่ยก็สติสตังก็ไม่ค่อยดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็เป็นช็อตที่เขาต้องมาคุยกันแล้วแหละมาเจรจากันนะ คือตัวของเรเนล่าก็ไปเจรจากับแรนิสแหละว่าเอางี้ไหมก็เดี๋ยวให้ลูกเราแต่งงานกันแล้วพอเราแต่งงานกันเสร็จเดี๋ยวพอมีรุ่นต่อไปเนี่ยมันก็ได้เป็น king นะมันก็เหมือนกับสุดท้ายแล้วเนี่ยอดใจรอหน่อยเดี๋ยวก็ได้เหมือนกันนะครับจะได้สืบเชื้อสายไป หลังจากนั้นเนี่ยพอถึงการ trial ใช่ไหมครับเขาก็เริ่มมาคุยกันแล้วว่าโอเคเอาไงดีนะครับจะมา petition กันแล้ว king ก็มาปรากฏตัวครับมาในสภาพที่ กูจะเดินเองแล้วก็เดินถือไม้เท้านะครับเป็นฉากที่โอ้โหเรียกน้ำตามากคือ มันสังขารนะเนาะสังขารคนมันไม่เที่ยงนะครับแต่คือไอตัวละครทุกตัวแม่งหน้าตาเหมือนเดิมเลยมีแค่คิงเนี่ยหนักสุดนะครับเพราะว่าคนมันทรุดมากนะครับจากการที่เป็นโรคนะสุดท้ายก็ไอ้น้องชายของคอริก็ปากดีครับเป็นคนที่ปากดีที่สุดในโลกนะครับ <laughs> ท้านู่นท้านี่นะตั้งแต่ EP ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เคยด่าลาเนร่าไปรอบนึงนะสุดท้ายรอบนี้ครับทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็เลยด่านะครับ ด่าเลยใช้คำว่าเป็นลูกนอกสมรสนะครับ bastard นะแล้วก็ด่า ลาเนร่านะครับเป็นคำนั้นแหละครับคำที่ ขึ้นต้นด้วย W นะครับสุดท้าย ก็เลยโดน chop นะครับตัดหัวก็เป็นช็อตที่แบบว่า what นะครับมีการช็อกๆกันหน่อยๆนะแต่ผมรู้แล้วคือยังไงมันต้องตายแน่ๆแต่ไม่คิดว่ามันจะโดนตายแบบชึบอย่างนี้เลยนะก็เรียบร้อยไปนะครับมันก็มีฉากปาร์ตี้นะครับมีดินเนอร์นะครับเขาเรียกว่า supper นะกันนิดหน่อยนะครับเหมือนมันจะดีแล้วอะ แล้วเหมือนแต่เราก็เดาได้แหละนะว่า ถ้ามันมาในอีรอบเนี้ย คือเหมือนทุกอย่างมันจะจบด้วยดีใช่ไหมเราเห็นว่าเขาเริ่มมีความรักมีครอบครัวกลับมาแน่นแฟ้นกัน เพราะฉะนั้นมันไม่จบง่ายๆอย่างนั้นแน่นอนครับ เราก็เห็นว่าตอนที่คิงก็ไปนอนใช่ไหมเขาก็ส่งท้ายนะครับคือก่อนหน้านี้คิงอ่ะก็คุยกับราเนล่าตลอดนะเรื่องของเอกอนนะครับเอกอนที่จะเป็นผู้พิชิตทีนี้ก็มาคุยกับ ตัวของอลิเซนอีกนะครับตอนที่อลิเซนส่งเข้านอนนะก็บอกว่าเนี่ย The Song of Ice and Fire นะเอกอนผู้พิชิตเอกอนจะเป็นคนที่รวบรวมแผ่นดินนะ เป็นการ แล้วก็ พูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับสุดท้ายแล้วอลิเซนก็เหมือนจับใจความได้ว่าอ๋อ เอกอนเหรอ เอกอนมันก็คือ ลูกชายเรานี่นะครับส่วน <laughs> ลาเนล่าก็เอ๊ะเอกอนมันก็คือลูกชายเราเหมือนกันนี่ที่เราเพิ่งจะยังเป็นเด็กยังแบบอ้อแออยู่เลยนะครับสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นการจุดประเด็นนะครับว่า คิงได้สั่งเสียไปแล้วไงว่าลูกฉันนี่แหละจะเป็นคิงนะครับคนต่อไปทั้งคู่แม่งคิดอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับโอเคคือคิงทิ้งบอมไว้แล้วสุดท้ายก็ภาพก็ตัดดำไปใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเหมือน หายใจเฮือกสุดท้ายนะครับของคิงก็ จากกันไปแล้วนะครับสุดท้าย ดูกันมาจนถึง EP 8 นะครับสุดท้ายคิงก็ไม่อยู่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับต้องรอรับชมนะตอนนี้น่าจะเหลือแค่2 episode นะครับ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ ไม่พออ่ะเอาจริงคือรู้สึกว่ามันไม่พอนะครับเดี๋ยว EP ที่ 9 นะครับจะชื่อว่า The Green Council นะครับแล้ว EP ที่ 10จะชื่อว่า The Black Queen นะครับ ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับตอนนี้ใครอยู่ฝ่ายดำใครอยู่ฝ่ายเขียวอะไรยังไงนะครับก็ลองมาคุยกันนะผมที่จริงเห็นผมไม่ค่อยได้มารีวิวเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ดูนะผมดูทุกวีคเลยนะครับแต่ว่า ก็รู้สึกว่า มันจะมาทำวีคต่อวีคคนจะดูเปล่าวะก็เลยแบบกะว่าทำทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเราสรุปทีละ4 EP 4 EP แล้วเดี๋ยว EP 9 กับ 10 เนี่ยเดี๋ยวดูผลตอบรับก่อนว่าจะเอาแบบ EP ต่อ EP เลยไหมหรือว่าจะรอ2 EP ทีเดียวนะครับแล้วก็มาสรุปจบเลยนะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะอย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะครับแล้วฝากสนับสนุนด้วยนะครับเราก็มีสปอนเซอร์มาแล้วก็ไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับเจอกันต่อไปใน EP หน้านะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ